อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็ยังเรียนอยู่ในหน่วยของสัตว์น้อยในน้ำใสนั่นก็คือสัตว์น้ำนั่นเองค่ะ และวันนี้ครูก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับการอนุรักษ์สัตว์น้ำกันค่ะว่าเป็นยังไง อ่าสัตว์น้ำทะเลเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่จำเป็นและมีความสำคัญของมนุษย์เรานะคะ ให้ทั้งอาหารสิ่งมีค่าและก็เครื่องใช้มากมายหลายอย่างแก่เราเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะมีวิธีการอนุรักษ์สัตว์น้ำได้อย่างไร ไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ มาดูการอนุรักษ์สัตว์น้ำอันดับแรกก็คือ หนึ่ง ไม่ทำลายปะการังให้เสียหายนะคะเด็กๆ เพราะปะการังเป็นแหล่งอาหารที่อยู่อาศัยที่หลบภัยของบรรดาสัตว์น้ำหลากหลายชนิดเลยค่ะเด็กๆ สอง ไม่ทิ้งขยะหรือสิ่งปฏิกูลลงในแหล่งน้ำ เพราะจะทำให้น้ำเน่าเสียได้ค่ะ สาม งดจับสัตว์น้ำในฤดูวางไข่เพื่อเปิดโอกาสให้สัตว์น้ำเหล่านั้นได้มีโอกาสแพร่พันธุ์ต่อไปค่ะ สี่ ไม่เก็บหรือหักชิ้นส่วนปะการังมาไว้ดูเล่นนะคะเด็กๆ แล้วก็ห้า ไม่จับสัตว์น้ำมาขังหรือว่าจับมาทรมานโดยที่ไม่ให้อาหาร เลยค่ะ จบไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในวันนี้เรื่องการอนุรักษ์สัตว์น้ำเราก็มีวิธีง่ายๆในการอนุรักษ์ให้สัตว์น้ำคงอยู่ต่อไปนะคะ ให้เราไว้ชื่นชมนานๆ คือเราจะไม่ทำสิ่งที่เป็นอันตรายร้ายแรงจนเป็นให้สัตว์น้ำเหล่านั้นต้องสูญเสียหมดไป เราควรที่จะช่วยกันอนุรักษ์สัตว์น้ำนะคะเด็กๆและสำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วัสสลาม
ของคุณ ทั้งการทิ้งขยะไม่เป็นที่ การเก็บสัตว์เล็กสัตว์น้อยกลับบ้าน การลุกล้ำเข้าไปในเขตอนุรักษ์สัตว์ทะเล ส่งผลให้ระบบนิเวศทางธรรมชาติเสียสมดุล สัตว์ทะเลไม่มีที่อยู่อาศัย การโดนพลาสติกรัดตาย และการตายจากการกินขยะเข้าไปด้วยความไม่รู้ โดยในแต่ละปีมีสัตว์ทะเลหายากเกยตื้นเฉลี่ยมากกว่า สี่ร้อย ตัว ดังนั้น สิ่งที่เราพอจะทำได้ก็คือ ทิ้งขยะให้เป็นที่ ไม่เก็บเปลือกหอยหรือสัตว์ทะเลกลับบ้าน ลดการใช้ถุงพลาสติก เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ปฏิบัติตามกฎระเบียบของสถานที่ท่องเที่ยวอย่างเคร่งครัด หลีกเลี่ยงการสัมผัสปะการัง และการให้อาหารสัตว์น้ำ หรือนำสัตว์น้ำเคลื่อนย้ายจากถิ่นที่อยู่ ยังไม่สายเกินไปที่เราจะช่วยกันสร้างสมดุลทางธรรมชาติ และนำความสุขคืนสู่ท้องทะเล